แค่ปล่อยให้ฉันได้ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี เครียดจำมีเรื่องหนักใจ
ที่จะสิปรึกษาไผ
จะมาไว้ไปสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อ ห้ามตั๋ว
อัวสัญญา
ในใจนี้ก็มีว่า อ้ายฮักอัวจ้า อัวฮัก
อ้ายอย่ามา
บ่เคยตั๋วไผจักเทื่อ อ้ายสิตั๋วอัวเฮ็ดเพื่ออีหยัง สาบานนำให้ผู้รู้ตาย หากตั๋วนางฟ้ารู้บ่อายเทวา ขอฮักอัวนางจนโลกสลาย ว่าจั่งใดน้อง อัวฮักอ้ายบ่ ตอบหน่อยจอมขวัญ
อ้ายคนน้องคือกัน
สอง
เอาแต่เจ้าของเบิ่งเป็นนะ ถ้าเบิ่งเป็นก็ดีใจเกินร้อยเท่านั้นแล้ว บ่ใจเกินร้อยกับระเบียบนั่นแหละ เพิ่นเบิ่งเป็น
ก็มีทุกเลยเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
สาวน้อยก็ดูเป็น
อันนี้เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังจริงๆ ค่ะ เบื้องหลัง เบื้องหลังมาก เบื้องหลังค่ะ ให้ดูเบื้องหลังค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ของกินนะ ถั่วต้ม
เล่นมุก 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 ถั่วต้ม
ทำเยอะไม่ใช่แหละ
ใครจุ๊บหน้าผาก
ไอ้ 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 ไม่ได้พ่อจะบอก ไอ้ ไอ้ รู้ไหมว่า อันเนี้ยมันไม่
เอ้ย ฮู้ได้เด้อ โอ้ย บักหลาน้อย ฮู้ได้เด้อ เออ ฮู้ได้เด้อ อ้าว ประเภทกวนคนนี่ ประเภทกวนคนนี่ กังฟูเลย เออ ที่สุด ยกให้เลย
รู้บ่ว่าอีหยังเนี่ย
เออ เออ
สอนให้มันเป็นเด็กที่
บ้านที่อื่น ถั่ว ถั่วอะไร
ผมไม่เคยกินเลยเหรอ
หยุด หยุด
กันทำไม
ครั้งแรกเลย
ปัญหาอะไร น้องจำ
ครั้งแรกเลย
ทำไมเธอไม่ให้เรา แล้วจะไปของเขาทำไม แล้วสรุปมันเป็นจังไดกันแน่ แมว แม่เป็นแม่เจ้าแต่ว่าเบิดปี เจ้าคือบ่เคยหอมแม่ แม่ถามเลย บ่เคยฮักแม่ บ่เคยฮักแม่ บ่เคยฮักแม่เลยลูกนี่ แม่ไห้นำย่อยๆ อยู่ มันหยังอีก
ทุกคนครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่า
รักแม่มาก แต่ว่า รู้เลยมันเห็น มันเห็นอีหลี เออ น่ะเห็นบ่
หนูรักยายก็เหมือนกัน เออ หนูรักยาย เออ หนูรักยายมาก ไปค่ะ เก็บของเดินทางต่อกันค่ะ
เจอกันค่ะ สองดาว
ค่ะ อ่ะ ขอนางร้ายนนนี่เหรอคะพี่น้อง นางร้ายนนนี่ ปีหน้านี่เป็นนางร้ายนนนี่เลยนะคะเนี่ย เออ
เป็นนางเอก
เสียงแบบตาสวดแล้วค่ะเนี่ย ทุกคน